วันที่เท่ เกาะเต่า
ไปหมดเลย
วันนี้เราหลายมุงข้างก้าไปแล้ว
หลายคนนี่
แรกแรกมุงวันนี้
รถแต่ไป ว่าไปบ้านนู้นไปนี่รถรู้
วันที่เท่ บนเกาะเต่า
เอ้ย กล้องขึ้นนู่นเลยเดี๋ยวขึ้นนู่นเลยกระบะให้เลย กระบะปูน
น้องอาบาให้เลยเรื่องวะ
กระบะปูนให้เลย
นี่วันนี้เราเรกเรกมุงวันนี้วันจันทร์เรกมุงลงก้าไป กาหนึ่งกล้องตามตามมอง เดี๋ยวตัวเจ้า เราจะขึ้น อ่าหลายแปรไปแล้วบางต้นห้อง ที่เซ่ที่ห้าหลายแปรแล้วไว้มุงตัวเจ้า มุงวันที่ห้า ของบนเกาะเราอยู่บนเกาะ วันที่เซ่เลยวันนี้นะ วันที่เซ่ บนเกาะเต่ากับผม เนี่ย นะครับผมปรับมุมกว้างๆ เดี๋ยวผมพาไปเดินเที่ยวข้างบนนู่น ไม่รู้อะไรต่อฮะ
โอ้ยดูไปได้ของเพิ่มเสียได้แล้วนะผมบอกแล้วเราไปได้มาได้เยอะแล้ว